กาญจนบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัด เยี่ยมผู้พิการสองพี่น้อง บ้านท้องพงแสนตอ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้พิการ พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่นายขจรศักดิ์ บุญทรัพย์ และนายบุญรอด รุ่งเรือง สองพี่น้องผู้พิการทางการเคลื่อนไหว โดยมีนางอรทัย วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอท่ามะกา นางจันจิรา พัฒนศิริ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ สิริพฤกษา โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นางพรทิพย์ แสนสุข นายกอบต.แสนตอ นายกรรชัย ทักษิณ ผู้จัดการอาวุโสสำนักกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทน้ำตาลท่ามะกาจำกัด นายธัญญา ตั้งกิตติกุล ผู้แทนสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี นายชาญชัย นาถวรานนท์ กำนันตำบลแสนตอ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนสาธารณสุขอำเภอท่ามะกา และอสมในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมผู้พิการสองพี่น้อง บริเวณบ้านท้องพง หมู่ หก ตำบลแสนตอ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยได้มาดูการปรับปรุงห้องน้ำในครั้งที่ผ่านมา ยังพบปัญหาว่าห้องน้ำยังไม่เหมาะสมต่อการใช้งานของผู้พิการทั้งสองพี่น้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้มอบหมายให้โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำให้มีความเหมาะสมกับผู้พิการให้มากขึ้น เพื่อความปลอดภัยของผู้พิการทั้งสองพี่น้องทั้งสองคน และได้มอบแพมเพิร์สพร้อมทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่พี่น้องผู้พิการทั้งสองคน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ เหลยวาริน รายงาน